จะทักทายฝรั่งอะเลิกพูดซ้ำๆว่า How are you ได้แล้วค่ะ เอาพี่แอนไม่ให้ถามว่า How are you แล้วให้ถามว่าอะไรอะการถามว่า how are you เนี่ยจริงๆ ฝรั่งเขาก็ยังใช้กันนั่นแหละค่ะ แต่เขาไม่ใช้ถามกันทั้งวันแน่นอน อันนี้รับรองได้นะคะ How are you เป็นการทักทายที่จะใช้กับคนสนิทหรือว่าไม่สนิทก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเริ่มที่จะสนิทกับเขาแล้ว หรือว่าเออเราคุยกับเขาอยู่ หรือว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย จริง ๆ มันมีการทักทายที่ดูเป็นกันเองมากกว่า How are you เยอะมากทุกคน ยกตัวอย่างเช่น อันแรกเลยนะคะ How's it going? How's it going? เวลาฝรั่งเขาพูดเขาไม่ใช้ How is it going นะ แต่เวลาเขาทักเราเขาจะถามว่า How's it going? เสียงมันจะคล้ายๆกับ sit sit นิดหนึ่งนั่นเองนะคะ วิธีการตอบก็ oh, it's going great, it's going well, I'm fine, I'm good, thank you ตอบได้หมดเลย หรือจะถามว่า How's your day? How is your day? How's your day? เออ วันนี้ของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง How's your day going? วันนี้ของคุณเนี่ยกำลังไปได้สวยไหมเอองานยุ่งหรือเปล่า ทำงานหนักไหม How's your day going? ซึ่งเราจะใช้ถามเวลาที่ณตอนนั้นมันยังเป็นตอนช่วงเที่ยงหรือว่าช่วงบ่ายอยู่นั่นเองนะคะ แต่ถ้าสมมติตกเย็นเราอยากจะถามเขาว่าเออวันนี้ช่วงเช้าช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยงานยุ่งหรือเปล่าเหนื่อยไหมจ้าที่รักจ๋า How was your day? ใช้ how was ค่ะ เพราะว่า was เนี่ยเป็นกริยาช่องที่ สอง พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองค่ะ What's going on? อันนี้น่าสนใจมากทุกคน เพราะว่าเวลาเราเรียนกันมาในตำราเรียนเนี่ย เราจะเข้าใจว่า oh what's going on มันแปลว่า เกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้ว what's going on มันคือ เฮ้ย เป็นไง ทำอะไรอยู่ เราก็อาจจะบอกเขาว่า oh I'm just working อ๋อ ก็ทำงานอยู่อะจ้ะ หรืออาจจะบอกว่า oh I'm just you know studying อ๋อกำลังอ่านหนังสืออยู่จ้ะ ก็ตอบไปค่ะว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ หรืออีกคำถามหนึ่งที่ฝรั่งจริงๆใช้บ่อยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยรู้ความหมายกันนะคะ ก็คือ what's happening? Hey, what's happening? การที่ฝรั่งถามว่า what's happening มันคือทำอะไรอยู่ก็คือใช้ในการทักทายนะคะ อย่างเช่น เพื่อนฝรั่งมาถามพี่แอนว่า Hey Ann, what's happening? เฮ้ยแอนเป็นไงทำอะไรอยู่วะ พี่แอนอาจจะตอบเขาว่า oh you know working เออ I'm working ทำงานอยู่จ้า I'm just watching Netflix นะดู Netflix อยู่จ้าก็ตอบไปตามสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าจะถามเขาว่าอ้าวแล้วคุณทำอะไรอยู่ What about you? What are you doing? What are you up to? ก็จะแปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองนะคะ คือใช้ในการถามไถ่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราเรียนกันมาจริงปะเอ้ย จะถามไถ่ฝรั่ง จะทักทายฝรั่งต้องใช้ how are you ตลอดเลย ลองเปลี่ยนเป็นการถามว่า hey what are you up to? What's happening? How is your day? How was your day? ถามแบบนี้เราจะดูเป็นคนที่น่าสนใจมากกว่าเดิม เยอะเลยค่ะทุกคน ลองมาฝึกตอบคำถามเวลาฝรั่งทักทายเรากันดูค่ะ ถ้าเพื่อนฝรั่งถามนักเรียนว่า Hey what's happening? นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ ไหนลองบอกครูพี่แอนไว้ที่คอมเมนต์กันเลยค่ะ ในรอบหน้าอยากให้ครูพี่แอนทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรบอกไว้ที่คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Like นะคะ และที่สำคัญกด subscribe กันด้วยนะทุกคน ใครยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากๆ มีความรู้เต็มไปหมดนะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด กิ้ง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 กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เวลาโพสต์คลิปใหม่เนี่ยเราจะได้ไม่พลาดค่ะ จะได้ดูเป็นคนแรกกันเลยทีเดียว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย